สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีสุภูสุคนนะครับเนาะ พบกับบ่าวนมคือเก่านะครับผม แต่มื้อนี้กับบ่าวนมอยู่ ริมหนองคือเก่านะครับเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนนี้กับบ่าวนมสิมาบอกนะครับพี่น้องครับเพราะว่า บ่าวนมสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับเนาะ จากชื่อเก่านะครับผม ก็คือ On the Road อีสาน Channel นะครับเนาะ ซึ่งบ่าวนมก็เคยมีชื่อก่อนหน้านั้นพี่น้องครับชื่อว่า On the Road ซื่อๆครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น On the Road อีสาน Channel นะครับเนาะ ก็ตอนนี้บ่าวหนุ่มก็สิมาเปลี่ยนนะครับเนาะ เปลี่ยนเพื่อความ ให้มันเข้ากับคอนเซปต์ครับผม ให้มันเข้ากับคอนเซปต์ ให้มันเข้ากับ บุคลิกการนำเสนอของบ่าวหนุ่มนะครับเนาะ แล้วก็เพื่อให้มันค้นหาง่ายแล้วก็ เป็นที่จดจำง่ายนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ละคนนะครับผมเพิ่นก็คอมเมนต์มาถามมาบอกว่า หรือว่าเพื่อนฝูงนะครับเนาะเขาก็ถามว่าเป็นหยังชื่อช่องคือจัง ค้นหายากนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มก็สิเปลี่ยนเป็นจาก On the Road อีสาน Channel นะครับเนาะ เปลี่ยนเป็น บ่าวหนุ่ม อีสาน Channel ครับผม พิมพ์ง่ายค้นหาง่ายนะครับเนาะแล้วก็เป็น ตัวตนของผมนะครับเนาะ ครับผมก็ <laughs> ยังไงครับพี่น้องครับ กะ มาสิค้นหาง่ายมากขึ้นครับพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ริมหนองครับพี่น้องครับบรรยากาศก็สดชื่นครับผมยามบ่าวหนุ่มมีปัญหาเนาะครับเนาะเครียดๆก็เบื่อๆก็มานั่งเล่นอยู่ริมหนองครับผม นั่งเปเล่นนั่งเอาบรรยากาศเย็นๆนะครับเนาะลมพัดๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นสีส้มคือสี ปวดหัวปวดหัวนะครับเนาะกับหมู่บ้านก็บ่ได้ลงคลิปครับผม หมู่บ้านคลิปก็บ่ได้ลงนะครับเนาะเป็นสีส้มเครียดๆครับพี่น้องครับ จักเป็นหยังครับผม เนาะพี่น้องครับบางคนเฮาก็คนเฮาก็มันก็หลากหลายผู้คนนะครับเนาะมันก็มีช่วงเวลาที่ ขึ้นสูงดิ่งต่ำนะครับเนาะ ช่วงโลช่วงอัพนะครับผม ส่งสิเครียดนะครับเนาะปัญหาก็หลายพี่น้องครับ <laughs> เอาปัญหามาว่าพี่น้องสู่ฟังกันซื่อครับครับผม <laughs> พอสิแบ่งเบาภาระได้ก็ ประมาณว่าให้ระบายนะครับเนาะว่านุ่มคลิปนี้ก็สิมาขอระบายแล้วกันพี่น้องครับขอแบบจมแหน่ผม ขอ คำแนะนำแหน่นะครับเนาะว่าอยากหัวพี่น้อง จัดการกับปัญหาจังไดครับผมเวลาเครียดเบื่อๆเครียดหรือแบบมันมีเรื่องราวหลายอย่างให้เราคิดมากนะครับเนาะ พี่น้องจัดการกับปัญหาจังไดนะครับลอง แนะนำคอมเมนต์มาหาบ่าวหนุ่มครับผมคอมเมนต์ให้กำลังใจ คอมเมนต์แนะแนวครับแนะแนวแนวทางว่า บ่าวหนุ่มเฮ็ดจั่งซั้นเด้อบ่าวหนุ่มเฮ็ดจั่งซี้เด้อมันสิดีขึ้นจั่งซี้นะครับเนาะเพราะว่า บ่าวหนุ่มก็อายุยังน้อยครับผมอายุ26ปีนะครับเนาะ ก็อาจสิบ่ทัน มีความแบบคิดคือใหญ่คิดหลายคือจั่งผู้ใหญ่นะครับเนาะ คิดหลายอยู่ครับคิดหลายในเชิง คิดหลายในด้านเชิงลบนะครับเนาะอาจสิมีพลังบวกบ่พอครับผมพลังบวก attitude บ่พอครับตอนนี้ ตันๆครับผมคลิปก็ ช่องบ่าวหนุ่มก็ถือว่ากระแสดีขึ้นนะครับเนาะชั่วโมงการรับชมก็หลายขึ้นครับผมยอดวิวก็หลายขึ้นนะครับเนาะผู้ติดตามคอมเมนต์ก็หลายขึ้นนะครับเนาะแต่ว่า เป็นหยังคือจั่ง drop เจ้าของ เมื่อวานกับบ่าวหนุ่มเกือบบ่มีคลิปลงครับพี่น้องครับหาถ่ายหาหยังนะครับผมมันบ่มีแรงบันดาลใจมันบ่มี inspiration นะครับเนาะมันคิดบ่ออกครับ บ่าวหนุ่มเคยบอกในไลฟ์สดพี่น้องครับว่าบ่าวหนุ่มเคยถึงจุดต่ำสุดฮอด เคยคิดฆ่าตัวตายครับผมแต่ว่าก็ ผ่านณจุดนั้นมาได้นะครับเนาะแต่ก็ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันดีขึ้นครับผมก็ยังทรงตัวอยู่นะครับเนาะ ทรงตัวอยู่บวกกับปัญหาเศรษฐกิจพี่น้องครับ ปัญหา การเงินปัญหาครอบครัวนะครับเนาะ ก็เป็นส่วนน้อยครับผมแต่ว่าส่วนมากก็สิปัญหา เจ้าของแหละพี่น้องครับ ปัญหา คือคนมันอยู่บ้านดูพี่น้องมันอยู่บ้านหลายนะครับผมอยู่บ้านมา10เดือนกว่าเกือบ2เดือนแล้วครับผมบ่ได้ไปไสนะครับเนาะมันกักตัวนะครับเนาะ ก็มีเกิดความเครียดครับผมว่ารายจ่ายรายรับมันก็บ่สมดุลครับผมส่วนมากสิบ่มีรายรับนะครับผมช่วงนี้ก็คือว่าแหละครับผมตลาดบ่ได้ขายตลาดบ่ได้ออกนะครับเนาะเสื้อผ้าบ่ได้ขายครับผม <laughs> เป็นสีเพี้ยๆพี่น้องครับคิดบ่ออกครับตอนนี้ ก็อยู่กับสังคม ออนไลน์ไปก่อนนะพี่น้องครับ <laughs> หันหน้าเข้ากล้อง YouTube นะครับเนาะหันหน้าอัดคลิปลง YouTube ครับผม ตามสไตล์บ่าวหนุ่มนี่แหละครับบรรยากาศริมน้ำริมหนองนะครับเนาะ คิดบ่ออกเป็นบื้อๆตันๆกันมานี่ครับผมมันมารับลมมารับเฮ็ดให้ร่างกายสบายขึ้นเนาะครับเนาะ ปัญหาหลายพี่น้องครับเครียด ก็แต่ก็สิ พยายามดึงเจ้าของขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็มาสร้างสรรค์คลิปต่อนะครับเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งต่อนะครับเนาะ บ่ถิ่มบ่ปะครับผม เป้าหมายก็คือกันพี่น้องครับต้องผ่าน ต้องสร้างรายได้จากจุดนี้ให้ได้นะครับเนาะเฮาก็ สู้ต่อไปครับผม <laughs> สู้ต่อไปสู้ต่อไปกับพี่น้องลอง แนะนำมันครับเด้อเวลาพี่น้องเครียดหรือแบบเครียดจั่งใดเครียดปัญหาส่วนตัวเครียดครอบครัวเครียดเพื่อนฝูงเครียดสังคมเครียดสภาพแวดล้อมเครียด เศรษฐกิจเครียดทุกอย่างนะครับเนาะ พี่น้องคนที่เคยเป็นนะครับผมแก้ปัญหาจั่งใดครับผม คุยกับเจ้าของจั่งใดเนาะครับเนาะ บอกเจ้าของจั่งใดปลอบใจเจ้าของจั่งใดล่ะครับแล้วก็หาทางออกแนวใดนะครับเนาะ ลองแนะนำบ่าวหนุ่มมาเบิ่งครับผมแต่ว่า บ่าวหนุ่มบ่มีทางคิดฆ่าตัวตายแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะบ่าวหนุ่มเคยผ่าน ตรงจุดนั้นมาแล้วครับผมก็สิบ่กลับไปเฮ็ดอีกนะครับเนาะแต่ว่ามันมีแค่บางช่วงที่ จิตใจมัน drop เนาะครับเนาะมัน drop พลังมัน drop ลงนะครับผม ก็ฝากช่องนะครับเด้อฝากติดตามนะครับผมเพราะว่าบ่าวหนุ่มเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ก็ พี่น้องก็อาจสิงงนะครับเนาะแต่ว่าถ้ามาเห็นคลิปนี้ก็สิเข้าใจครับผมว่า เป็นหยังบ่าวหนุ่มคือเปลี่ยนนะครับเนาะเปลี่ยนจาก On the Road อีสาน Channel มาเป็นบ่าวหนุ่มอีสาน Channel นะครับเนาะค้นหาง่ายๆครับผม โอเคครับผมมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์ แนะนำบ่าวหนุ่มแหน่ให้กำลังใจบ่าวหนุ่มแหน่แนะนำแนวทางแหน่นะครับเด้อ สำหรับผู้เอื้อยๆอ้ายๆคนที่มีประสบการณ์ชีวิตหลายนะครับเนาะ <laughs> บ่าวหนุ่มก็เด็กน้อยครับผมผู้หนึ่งเนาะครับเนาะก็ยังบ่ทันได้ ผ่านหยังมาหลายเกินนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับเนาะ ขอตัวตัดคลิปนี้ก่อนครับผม <laughs> นี่แหละครับผมคลิปลงมื้อนี้ โอเคครับผมสวัสดีครับ